สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 19 มกราคม 2567 ครับผมเมื่อวานนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูสภาวะตลาดก่อนนะครับปรากฏว่าการประกาศข้อมูลสำคัญของทางสหรัฐนะครับก็คือตัวเลข Initial Jobless Claim นะครับก็ออกมาในทิศทางเชิงบวกนะคือมีคนตกงานน้อยลงนะครับอยู่ที่ 187K ดีขึ้นถ้าเทียบกับครั้งก่อนที่ 203K นะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือดัชนีภาคการผลิตจากธนาคารกลาง รัฐฟิลาเดลเฟียนะครับก็ออกมาดีขึ้นกว่าครั้งก่อนนะครับแต่ว่าแย่ลงกว่าคาดการณ์นั่นเองนะครับเมื่อวานนี้ก็เลยทำให้ราคามันวิ่งค่อนข้างผันผวนนะครับโดยที่ช่วงที่ข่าวออกเนี่ยราคาทองคำก็ได้ปรับตัวร่วงลงไปประมาณ900จุดนะครับจากนั้นก็ดีดกลับขึ้นมาแล้วก็ยังไม่ลงมาอีกเลยนะครับจนถึงตอนนี้นะซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายเรามาดูทางเทคนิคกันนะครับส่วน ในวันนี้นะครับหลักๆแล้วที่อยากให้ทุกคนติดตามนะครับก็จะมีการประกาศตัวเลขยอดขายบ้านมือสองนะฮะแต่ว่าจะดึกหน่อยนั่นก็คือช่วงประมาณ 4 ทุ่มบ้านเราเลยนะครับก็คาดการณ์ออกมาว่าจะเท่าเดิมนะซึ่งถ้าเกิดว่าออกมาเท่าเดิมเนี่ยมีโอกาสส่งผลให้สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยอาจจะอ่อนค่าลงนะครับในช่วงของวันสุดท้ายของสัปดาห์ได้นั่นเองแล้วก็อาจจะทำให้ตัวราคาทองคำรวมถึง Major Currency อื่นๆเนี่ยสามารถปรับตัวสูงขึ้นได้นั่นเองนะครับและส่วนข่าวอื่นๆนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีกับทางสหรัฐนะครับหลังจากที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะตัวรัฐบาลสหรัฐเองค่อนข้างที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับ การผิดนัดชำระหนี้นะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการชัตดาวน์หน่วยงานรัฐบาลหน่วยงานภาคราชการบางส่วนไปนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวสภาคองเกรสนะครับนะเป็นสภาใหญ่ของทางสหรัฐเองก็ได้ผ่านร่างงบประมาณผ่านกฎหมายเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นชั่วคราวเนี่ยได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่า อาจจะลดความเสี่ยงในการชัตดาวน์หน่วยงานรัฐบาลลงไปได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันชัตดาวน์ไปจริงๆเนี่ยมันจะทำให้การดำเนินการต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจของภาคเอกชนนะครับหรือว่าอาจจะตัวงบประมาณรายได้ต่างๆของสหรัฐเองเนี่ยมันแย่ลงนะครับแล้วก็ทำให้ความเชื่อมั่นของทางสกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยมันปรับตัวน้อยลงนั่นเองแต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับก็ค่อนข้างดีเลยนะถ้าเกิดว่าผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยก็อาจจะทำให้ US ดอลลาร์ในช่วงเดือนนี้จนถึง2เดือนเนี่ยนะครับสามารถแข็งค่าได้นะส่วนสถานการณ์ กลุ่มฮูดีนะครับกลุ่มติดอาวุธหัวรุนแรงที่ได้ทำการยึดเรือบรรทุกสินค้าเนี่ยก็ยังไม่สงบลงนะครับล่าสุด CEO ของ DHL นะซึ่งเป็นบริษัทขนส่งขนาดใหญ่ระดับโลกเนี่ยนะฮะก็ได้ออกมาแสดงความกังวลนะครับว่าอาจจะมีผลนะครับอาจจะไม่ได้แค่มีผลทางยุโรปและเอเชียเองอาจจะได้รับผลเลยเพราะว่าตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้นะครับญี่ปุ่นเองก็ได้แจ้งแล้วว่าจะหยุดการเดินเรือทางเส้นทางนั้นนะเพื่อที่จะได้ สร้างความปลอดภัยให้กับลูกเรือแล้วก็ลดความเสี่ยงต่างๆด้วยซึ่งถ้าเกิดว่ามันยืดเยื้อตรงนี้นะครับแล้วก็มีหลากหลายประเทศเข้ามาร่วมวงเนี่ยทำสงครามกันมีผู้เสียชีวิตมีความเสียหายเนี่ยตรงนี้อาจจะส่งผลให้สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างราคาทองคำเนี่ยสามารถปรับตัวสูงขึ้นได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับต่อมาเรามาดูกันที่ทางเทคนิคกันบ้าง สกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับอันนี้เป็นดัชนี dollar index นะครับก็ยังคงติดตัว supply สำคัญอยู่นะครับบริเวณ 103.637 โดยประมาณนะครับก็มีโอกาสที่จะย่อลงมาได้นะครับในวันนี้ถ้าเกิดว่า dollar index เนี่ย หลุด 103.113 มาได้นะครับก็ มี <coughs> โอกาสจะย่อตัวลงไปทดสอบแนวรับ 102.743 ในลักษณะของรูปแบบ double top นะครับถ้าหลุดมาได้นะแต่ถ้าทำ new high ได้แปลว่า supply ตรงนี้เนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่แล้วอาจจะมีโอกาสขึ้นต่อนะครับส่วนราคาทองคำนะฮะก็โซนตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับระหว่างประมาณ 2023 นะครับถึง 2029 ตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่ามีสัญญาณกลับตัวอาจจะมองหาจังหวะในการ sell สั้นๆได้นะครับแล้วก็ เป้าแรกเนี่ยให้อยู่ที่ประมาณ 2017 เป็นแนวรับสำคัญนะครับเป็น demand ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสามารถทะลุลงไปได้นะครับ 1997 เนี่ยยังคงเป็นแนวรับที่ผมให้ไว้มาสักระยะหนึ่งละเป็นตรงนี้เป็นกรอบของ demand zone ใหญ่นะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจนะถ้าเกิดว่าสามารถทะลุทำ new low ลงมาได้นั่นเองนะสำหรับราคาทองคำนะส่วนแนวต้านนะครับให้ไว้อยู่ที่ 2029 และ 2037 โดยประมาณนะครับ ต่อมานะครับราคาน้ำมันนะครับตอนนี้ก็หลุดกรอบสามเหลี่ยมขึ้นไปแล้วนะครับแนะนำว่าให้รอย่อสักหน่อย นะครับรอย่อสักหน่อยนะที่บริเวณแถวๆนี้นะครับจะมี order block อยู่นะครับบริเวณ 73.285 นะครับส่วนเป้าหมายของราคาเนี่ยก็เล่นบนกรอบสามเหลี่ยมได้เลยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 79.935 นะส่วน stop loss นะครับก็แนะนำว่าให้ถัดออกไปอีกสักโลนึงนะครับประมาณ 69.46 นะครับตรงนี้น่าจะปลอดภัยกว่าเผื่อราคาลงมาเกี่ยวหรือว่ามีความผันผวนเกิดขึ้นนั่นเองนะครับส่วนดัชนีในตลาด Wall Street ดาวโจนส์นะครับก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับไม่ไปไหนตอนแรกดูเหมือนจะหลุดแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่หลุดนะครับเส้นที่ test ขึ้นมาเนี่ยหลุดแต่ไม่ลงต่อตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจว่า ถ้ามันเป็นการ false break นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ high เดิมได้แต่ถ้า ยืนยันว่าโอเคตรงนี้แค่เป็นการย่อตัวเพื่อที่จะลงต่อนะครับแนวรับยังให้เป็นแนวรับเดิมอยู่ที่ 36,273 โดยประมาณนะครับโอเคครับวันนี้ข่าวอาจจะไม่เยอะมากครับแต่ว่าให้ระมัดระวังความผันผวนในช่วงก่อนปิดตลาดด้วยนะครับแล้วก็ยังไงพยายามเคลียร์ position เคลียร์ order แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ